สวัสดีครับพี่ชื่อชาญชัย ประทุมวันนะครับ ชื่อเล่นชื่อออย ปัจจุบันพี่ก็เป็น ช่างอิเล็กทรอนิกส์ให้กับบริษัทดีคอนซีครับ ช่วงปี 2 พี่ก็ต้องไปฝึกงานตามระบบของโรงเรียนเขาจะมีระบบฝึกงาน ก็ได้ไปทำที่ชลบุรี บริษัทล่ำซำ Holistic Engineering เป็นบริษัททำเกี่ยวกับกล้องวงจรปิด เครื่องสแกนนิ้ว ระบบ Access Control ต่างๆ ใช่ หลังจากนั้นก็ ขึ้นปวส ปวส เรียนอย่างเดียว ปีแรกนะฮะ ปี 2 นี่คือฝึกงานทั้งปี และซึ่งตอนเข้าไปนั้นคือเหมือนฟลุก ช่างคนแรกของบริษัทเขาออกพอดี ผมบอกเอาพี่ทำทำแต่เขาก็ถามเขาจะถามว่าเออเนี่ย พอทำพวกนี้ได้ไหมเกี่ยวกับบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ เกี่ยวกับ Arduino การเขียนโปรแกรม ระหว่างที่เราเรียนเนี่ยประสบการณ์เรามา เราก็เคยดูผ่านๆเราดู YouTube อะไรเงี้ย เห็นผ่านๆก็พอน่าจะทำได้นะครับพี่ เขาก็ตัดสินใจรับเลยเพราะว่าช่างเขาไม่มีแล้ว วันแรกที่เริ่มทำงาน ผมโดนโอเลย ผมไม่ได้กลับบ้าน เพราะว่างานไม่จบ แล้วก็ทำให้เราเนี่ย พอมันจี้อย่างเงี้ย จะทำให้เราเกิดแบบต้องทำให้ได้นะ เราก็เลยต้องไปหาข้อมูลเนี่ยแหละฮะที่ทำให้แบบมีความเขาเรียกว่าความสามารถขึ้นมา มีวิชาขึ้นมาใช่ครับ เหตุผลแรกเลยนะครับ ก็ใกล้บ้านก็พ่อแนะนำมาอะไรอย่างนี้ แต่เราก็ก่อนหน้านี้ก็คือ ตั้งแต่เด็กๆแล้วฮะ ก็มีพี่ชายเรียนทางนี้อยู่แล้ว เขาก็มาทำอะไรให้เราดูตั้งแต่เด็กๆเล็กๆน้อยๆตัวเล็กๆเราก็รู้สึกประทับใจทีนี้พอเขาทำอะไรเราก็นั่งดูตลอดเลย เราก็เลยจำมาแล้วมันก็พอโตมายุคนึงพอใกล้ๆแล้วม.2 ม.3แล้ว แม่ก็จะถามว่า ลูกแล้วหนูจะไปเรียนต่อที่ไหนเนี่ยเราคิดอะไรไม่ออกเรานึกได้แค่อย่างเดียวว่าเอ้ย เราอยากเรียนตามพี่นะเพราะว่าพี่เราเท่นะซ่อมคอมให้เราเล่นเออเก่งอะ เราก็เลยเลือกมาเรียนสายนี้ครับ ก็ได้ในทั้ง วิชาชีพครับการใช้ชีวิต และคือทุกๆอย่างไม่ว่าคุณจะเรียนอิเล็กคุณจะเรียนช่างกลช่างยนต์ช่างไฟที่ต้อง มีเลยสำคัญทุกช่างคือการคิดวิเคราะห์ เรียนช่างต้องคิดวิเคราะห์ทุกคนไม่คิดวิเคราะห์งานออกมาดีไม่ได้และ การทำงานกับผู้ใหญ่ด้วย เราจะมาทำสมมุติว่าเราทำงานกับเพื่อนเราทำโปรเจกต์ ไม่ทำแล้วขี้เกียจแล้วไม่เอามึงเอาไปทำนะเดี๋ยวกูจ่ายตังค์เป็นบ่อยมาก ใช่ฮะแต่ว่าอยู่ข้างนอกทำไม่ได้ มาสอนให้เรามีความเขาเรียกว่าความพยายามที่จะเอาชนะมัน ใช่ ก็ประทับใจที่ได้อยู่กับอาจารย์ ได้อยู่กับเพื่อนได้ใช้ชีวิต ได้ใช้เวลาช่วงหนึ่งร่วมกันมันเป็นเวลาที่สนุกมากชีวิตวัยรุ่น การทำโปรเจกต์นี่คือ สนุกมากครับ การที่ได้อยู่กับเพื่อนมาสนุกตั้งแต่คิดโครงงานแล้วเพราะว่าโปรเจกต์เขาให้เวลาทำ1เดือน เพราะว่าเราส่วนมากเราจะคิดโครงงาน1เดือน ประมาณครึ่งเดือน เราก็จะหาของอีกประมาณ10กว่าวันแล้วเราจะทำ5วันสุดท้าย มันรีบกันมาก อาจารย์ก็เร่งมากอันนี้อาจารย์ดูไหมเนี่ย ผมไม่พูดดีกว่ามันรีบกันมากว่าเอ้ยทำยังไงให้มันเสร็จทำยังไงให้มันทันทำยังไงให้มันตรงใจอาจารย์ให้มันตัส อาจารย์ก็ช่วยถึงแม้ภายนอกเขาจะแบบเร่งเราแต่ภายในเขาช่วยเราเสมอ เพราะว่าเขาไม่อยากให้เราได้ใจ ถ้าเราได้ใจแล้วเราก็จะไม่ส่ง ใช่ครับ สำหรับน้องๆนะครับที่ยังลังเลว่า ตัวเองเนี่ย ใช่หรือเปล่าสำหรับทางนี้มันใช่เราหรือเปล่า ก็ให้ลองไปดูในเว็บไซต์โรงเรียนนะฮะหรือไม่ก็เพจ อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับ วิทยาลัยเทคโนโลยีกรุงเทพ แชร์ตลอดฮะช่วงนี้ผมเห็นแชร์ตลอด ครับใส่บาตรก็แชร์ฮะ ผมเห็นตลอดนะครับ มีกิจกรรมเยอะแยะเราไปดูว่า เราใช้ช่างกลไหมอิเล็กไหมไฟไหมยนต์ไหม ถ้าดูแล้วชอบก็ให้ไปศึกษาข้อมูลนะครับ เมื่อศึกษาเสร็จแล้วอะไรก็ลองโทรปรึกษาอาจารย์ได้เลยเขาพร้อมเลย พร้อมมากที่จะให้คำปรึกษา ก็ลองมาปรึกษาอาจารย์ดูแต่ถ้าเกิดมันใช่ไม่ใช่น้องๆก็ต้องมาลองดู ลองสักตั้งหนึ่ง ที่เชื่อว่ามันใช่